ครับผมมา ศึกษาดูงานโรงสีครับผม ออกเป็นสีให้มึงเลยครับสีให้มึงจากการเทข้าวจนฮอดข้าวออกเป็นข้าวสารข้าวขาวครับพี่น้องข้าว ปลอดภัยครับบ่ใช้ยาฆ่าหญ้าบ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงครับพี่น้อง ข้าวนาที่เฮ็ดปุ๋ยหมักธรรมชาติ ไปเบิ่งนำกันครับ ครับข้าวก็ปล่อยลงนี่ ปล่อยลงไปเรื่อยๆ ก็ ปรับระดับได้ อย่ามาคัดแยกออกหญ้า ในหญ้าครับเนี่ยในหญ้าออกนี่ คัดแยกเมล็ด ข้าวมันก็สิปั่นลงมานี่คัดแยก เม็ดหญ้า มานี่ครับ โอ้ครับ ผ่านเครื่องคัด นะครับมันผ่านเครื่องคัด เม็ดงามเลยนะครับเนาะโอ้
เนี่ยบ่มีเม็ดแดงที่แม่จะน้อยเลยเนี่ย
ครับ โอ้แสดงว่าสีลงสีหน่อยมันออกโชว์เม็ดแดง เม็ดข้าวงามครับพี่น้อง แต่สิ่งที่ต้องการครับพี่น้อง สามารถแพ็คขายได้เลย การซ่อนนี่ครับอันนี้เขาหักเขาคัดแยกนะครับเนาะ ทางเครื่องคัด เม็ดเขาแล้วออดซ่อนครับพี่น้อง เขาเฮา สิงามได้ก็ต้องอยู่กับ การตาก กับอยู่ที่การสีนำครับพี่น้อง เป็นมอง เขากล้อง ต้องค่อยปล่อยเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
ฮะ
ค่อยปล่อยลงเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เป็นเขากล้องครับเขากล้อง ที่เขากล้องได้
เจ้าเกี่ยวแก่พวก
อ๋อ
สีเขากล้องมันบ่ค่อยมีเม็ดเดียว
โอ้ครับ เกี่ยวแก่พวกนั้นบ่ครับ
แม่น
จะได้ปีต่อไปจะได้ สีแบบพับพึ่งยังบ่ครับ <laughs> อันนี้หินแรกครับนี่มีข้าวแดง
มันเบิดไปก็หินนี่แล้วเขาแดงไงเขาแดงที่บ่มีแล้วจากนี่ที่บ่มีแล้ว
ครับ เนี่ยนี่หินที่สอง ครับ แบบหินตั้ง นี่ข้าวปลาย ข้าวดีสิออกดีครับพี่น้อง นี่เป็นข้าวปลาย แบบมาตรฐาน ช่างเมืองโคราช ของแท้ครับพี่น้อง ของแท้ นี่เป็นข้าวมุ่นนะครับ ข้าวหัก ข้าวที่คัดแยกออก พร้อมแพ็คถุงขายเลยครับพี่น้อง สนใจสั่งได้ครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ